โอเคครับทุกคนสวัสดีกันด้วยทุกคนนะฮะโอ้ห่างหายไปนานวันนี้เรามาดูกันที่โปร VIP เขาเพิ่งเป็นโปรลับมาใหม่แต่จะไม่ขึ้นในที่เรียกได้ว่าอยู่หน้า Party Chat หรือ Open Chat ใดๆทั้งสิ้นจะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้เป็น VIP ตามเป้าหมายนะ VIP คุณเลเวลไหนเติมยอดเลเวลนั้นนะครับ เพราะนั้นใครสนใจนะลงทะเบียนแล้วมี VIP อยู่แล้วนะครับ จัดการเลยนะครับดูราคาโอ้โหเติม 20,000 เพชรได้หมาสุดแรตัวนี้ไป 3,999 เป็นของแถม รับของได้ทุกปลายเดือนจบเดือนปุ๊บรับของเลยมีของเด้งเข้ากระเป๋าเลยนะครับ เป็น VIP 2 รับโรลส์รอยนะครับผมเห็นไหมเห็นว่าโรลส์รอยคันละ 19,000 รับไป1คัน V3 เรือใบ2ลำเลยนะ เติมแสนเพชรเองนะครับ แล้วอันนี้เราเติมทั้งเดือนเราสะสมทั้งเดือนนะครับ สะสมทั้งเดือนนะครับสะสมทั้งเดือนเลยไม่ใช่แบบเอ้ยนี่พี่ผมจะต้องเติมบิลหนึ่งแสนหนึ่งเลยเหรอมันไม่จำเป็นต้องเติมขนาดนั้นแสนหนึ่ง เราก็แค่แบบไม่ต้องเติมรอบเดียวจบค่อยๆเก็บไปก็ได้เดือนหนึ่ง วันละ10,000เพชรเชี่ยเดือนหนึ่งก็เกินแสนแล้ว นะครับหรือว่า วีคหนึ่งอะ สัก 25,000 เพชรอะไรอย่างนี้ ก็เกินอยู่แล้วนะคุ้มนะจะบอกให้คุ้มนะครับ ยิ่ง V5 เติม 500,000 เพชรดู โอ้โหรับ นี่ดูหอแห่งรักจัดไป 79,000 คุ้ม คุ้มยิ่งกว่าคุ้มยิ่ง V สูงยิ่งเติมยิ่งคุ้มนะครับ ฝากไว้ด้วยส่วนใครยังไม่รู้ว่าที่เติมได้ที่ไหนนะ เติมได้กับพี่เลยนะครับนี่ เห็นนี่ไหมนะเปิดบริการ20ชั่วโมง นอน4ชั่วโมงนะครับ เป็นไง มีป้ายบัตรตัวแทนด้วยนะครับ ID ตามนี้เลยนะครับ ใครยังไม่มี VIP มาสมัครได้ครับตกแล้วเดือนละ175บาทนะครับเดือนละ175บาท เติมเพชรนะฮะ เติมบิน300ขึ้นไปนะครับ รับของต่อหนึ่งจาก DM นะครับ ต่อที่2ถ้าน้องอยากได้ของขวัญแถมจากพี่ เติมครบกับพี่สัปดาห์ละ5บินนะครับบินเล็กบินน้อยบินใหญ่ได้ เดี๋ยวแถมเพชรให้นะครับแถมเพชรให้ด้วยนะครับ
โอเค
พี่แถมให้ส่วนตัวนะเป็นเปาอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นของขวัญขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนกันนะฮะแล้วก็ไม่ทอดทิ้งร้านเราไปไหน ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนด้วยที่อุดหนุนกันเสมอมานะครับ ในที่นี้นะครับ อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ไปเรื่อง VIP เรามาคุยกันต่อมันจะไม่ขึ้นหน้าโปรไฟล์อย่างนี้ไม่ขึ้นนะ เพราะนั้นทุกคนสามารถสมัครได้ที่พี่ติดต่อสมัครได้เลยพี่ครับสนใจสมัครกิจกรรม VIP ครับ ก็มาเป็นลูกค้าอุดหนุนเติมร้านพี่ประจำได้เลยนะครับ แล้วพี่จะคอยเช็คยอดให้น้อง น้องจะคอยเห็นยอดที่มันสามารถแจ้งในข้อความที่มันเป็นรูป 99 บวกอยู่มุมขวาล่างได้เลย admin จะเป็นคนแจ้งให้เราเองนะครับผม จะเป็นคนแจ้งให้เราเอง บางครั้งเอ้ย admin ไม่แจ้งเดี๋ยวพี่แจ้งให้นะครับว่าน้องเติมไปเท่าไหร่แล้วสะสมได้เท่าไหร่แล้วบางครั้งน้องเติมเองเราอาจจะรู้ด้วยตัวเองก็ได้อาจจะไม่ต้องถามพี่เลยก็ได้นะครับ ฝากด้วยสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับ จะมีกิจกรรมอะไรต่อไปก็ฝากกดติดตามกันไว้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมอยากให้มีคลิปอะไรออกมาฝากไว้ด้วย ส่วนถ้าสมมุติถ้าพี่ไม่ตอบนะครับ ติดต่อพี่แอมได้เลยนะครับพี่แอม ยังไม่รู้ว่าพี่แอมเป็นคนไหนเดี๋ยวพี่ทิ้ง ID ไว้นะครับอ้อนี่ พี่แอมเป็นคนนี้นะเห็นไหมเนี่ยบริษัท VN2Z นะชื่อนี้นะครับ ชื่อนี้ชื่อเดียวนะครับ เดี๋ยวพี่เอาให้ดูนะหน้าโปรไฟล์ นี่ครับ ID พี่แอมนะฮะติดต่อพี่แอมได้เลยถ้าแบบ สมมุติพี่ไม่ตอบไม่อ่านหลับไม่ตื่นเรียกไม่ลุกกระชากโทรไม่รับอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ติดต่อพี่แอมได้เลยแล้วก็ โปรโมชั่นของขวัญเนี่ยเติมบิล300รับอะไรกันบ้างนะครับ มาแจกแจงกันเป็นรอบสุดท้ายก่อนจากกันนะครับ รับเป็นกล่องดนตรีนะครับ ช่อกุหลาบบิล500ครับ แล้วก็มีดิสโก้800นะครับบิล800ไดโนเสาร์บิล 1,000ครับผมบิงซูบิล 2,000นะครับชายนี่ 3,000ครับ ถ้วยฟุตบอลโลก 5,000ครับบิล 10,000รับเมจิกของ VIP7 ไปด้วยนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่มีแบบโอ้ยพี่ผมมีไม่ถึงว่ะเติมบิลนี้ได้แน่นอนจบเลยได้มงกุฎ ใหญ่ๆไป1อันด้วย แล้วบิล 20,000เนี่ย น้องรับไปเลยวิลล่าริมทะเล เอาไปลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับของแถมเราแบบดีมากนะครับช่วงนี้ ฝากบริษัท VN2Z เราไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณน้องๆที่น่ารักทุกคนที่ติดตามนะฮะส่วนใครมีปัญหาอะไรแจ้งถามได้เลยใต้คอมเมนต์นะครับ วันนี้เดี๋ยวพี่ไปแล้วนะบ๊ายบายครับขอลาไปก่อนนะครับผม